ก็สวัสดีนะครับอยู่กับช่องเก่งดั้มซิ่งนะครับวันนี้เรามาดู เจ้าซูโตโมครับ
บายบายเอ้
ขุดสระครับปากบ่อครับ
ไปถ่ายรูป
นี่ครับ
ตัดรูปจับเลยตรุจับตรุกินจับ
<laughs> ในหน้าครับ อยากเข้ากล้องครับอยากเข้ากล้องครับ
ข้าวครับ
เมาเอครับในหน้าครับ นี่ครับ ขุดสระครับผม ขึ้นปากบ่อครับวิ่งทีละสองคันครับ นี่ น้ำออกแล้วครับนี่ครับ น้ำออกแล้วครับ นี่ครับ เจ้าไม่กล้าครับ175นะฮะ นี่ครับ ต้องยอดนะครับผม
มาเดี๋ยว มาดูครับจะเรามาดู
<laughs> คราวนี้มีการแทรกกันขึ้นแล้วครับ แทรกเกิดขึ้นแล้วครับผม เสียโอ๊ตครับผม นี่ฮะ น้ำออกครับ
ไปเลย โอ้ยโอ้โห
อืม
หายเลย บาท รู้จำจะโอตามดี บาท แจ้งดูเลย ยิงเดือดร้อนเลย
แบบเดียวครับน้ำออกครับ พระเจ้าให้ดาวตึกลวก ดาวตึกลวกพระเจ้าให้
โนมนี่ละม่วมเลย
ละม่วมเลยดาวตึกลวก
แจ็คพอต โคตรรู้เลย
รถไฟฟ้าวันให้เอาเพียวยี่ได้ทำเป็นอย่าง
เดี๋ยวอีกจ่าต้องไง จ่าไปก่อนจ่า ยูเนียมเคยจ้ะนะโอ้ยกินพักยาวหรือยิงอยู่น่ะ
แต่เร่งบองก็ไม่กรองมาไปพลึกแต่เร่ง
เรามาพิจารณาเลย
สวัสดีจิลเขาโมลืนนะมือ จิลจิลยาแต่สวัสดีนะทำลำจองบอเลย
เอ้ปากโมเกวิเทียยังบาดฉุกยังผัก
เสียวิทย์ครับผม บานให้ปีเที่ยวมัน นี่นะฮะ วิ่งทีละสองคันนะผม ครับจอดไว้สองคันครับ นี่ครับ
จะมือปรีนี่เดินติดปาก
เสียโอ๊ตครับ ล็อกกี้195ครับ วิ่งได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วครับ เสียโอ๊ตครับ